และการแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟชนะชนและเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรมกับโจทย์วัตถุดิบหลักคือเนื้อวัวจากเมืองมิยาซากิในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยจะประกาศณบัดนี้
ผู้ชนะเลิศได้แก่ สิทธิ์ ผู้พี่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
และก็เป็นทางด้านเชฟกระทะเหล็กที่ใช้ประสบการณ์ที่เหนือชั้นกว่ารังสรรค์เมนูตอบโจทย์วัตถุดิบได้ครบรสกว่าทำให้เอาชนะเชฟผู้ท้าชิงไปได้ด้วยคะแนน หกสิบหกจุดห้า ต่อ ห้าสิบสี่ คะแนน
เรียกได้ว่าสูสีกันนะคะ อาจจะเพราะว่ามีอาจารย์คนเดียวกัน แต่ว่าที่ให้เชฟกระทะเหล็กเนี่ยเป็นผู้ชนะไป ก็ด้วยความที่ดึงรสชาติอาหารของความเป็นธรรมชาติของเนื้อเนี่ยออกมาได้กลมกล่อมมากที่สุด โดยไม่ได้เอาวัตถุดิบอะไรไป ตกแต่งมากมาย
สำหรับเชฟกระทะเหล็กก็สามารถที่จะนำ เนื้อเนี่ยมาทำเป็น rare เป็น medium หรือ medium rare นะซึ่งมันก็ได้ทั้งรสชาติของเนื้อแล้วก็ไม่ไม่ดิบเกินไปด้วยสำหรับเชฟ ผู้ท้าชิงเนี่ยจะทำรู้สึกว่าจะดิบเกือบทุกเมนูนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นจุดอ่อนนะฮะ
ถือเป็นชัยชนะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งของเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรม หากคุณอยากเป็นสุดยอดเชฟมือใหม่ช่วงเวลานี้เชฟกระทะเหล็กและเชฟรับเชิญจะมาเผยเทคนิคเคล็ดลับต่างๆในการทำอาหารให้คุณได้ลองทำตามไปพร้อมๆกันแล้วคุณจะรู้ว่าคุณก็สามารถรังสรรค์เมนูชั้นยอดได้ด้วยตัวของคุณเอง
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมช่วงที่แฟนๆทางบ้านนะครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกกับแขกรับเชิญของเรานะฮะทำอาหารไปพร้อมๆ กับเชฟกระทะเหล็กหรือเชฟรับเชิญของเราครับ วันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว คุณบอลเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณจอห์นวินยู
สวัสดีครับ
น้องเกรซ
สวัสดีค่ะ
หนูอิมอิม
สวัสดีค่ะ
และจากทางบ้านนะครับผมคุณเฟรชครับ
สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้ายคุณต้อมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณบอลวันนี้ผมชอบสีคุณจริงๆ
เหมือนเกย์แก่มากเลย
<laughs>
ชมพูม่วงเลยวันนี้มาอ่านรายการหรือปุ๊กโกะ
อย่างคุณจอนี่มีร้านประจำไหมฮะที่เราชอบไปทานอยู่บ่อย
ล่าสุดนี่ไปลองอาหารใต้มาครับผมเออซึ่งก็เป็นร้านชื่อค่อนข้างดังพอสมควร
ครับ
คั่วกลิ้งอยู่ตรงทองหล่อ
ครับผม
ร้านนั้นนี่โอ้โหทำไปเล่นไปที่จอดอาจจะหายากหน่อย
ที่จอดหายากครับร้านนี้ครับ น้องเกรซครับช่วงนี้ก็เพิ่งถ่ายหนังกันไปเราถ่ายหนังเรื่องเดียวกันถ่ายถึงอยุธยา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับได้กินอะไรแปลกๆไหมฮะที่
ได้กินค่ะได้ไปกินกุ้ง
กุ้ง
ก็ไปถึงที่ก็ไปกินกุ้งก่อนเลย
กุ้งเผาอยุธยานะฮะถ้าเกิดคนอยากรู้ว่าใครเผาอยุธยานะครับก็
ไม่ใช่ค่ะ
กุ้งโอ้โหว่าละมุกนะอ่าหนูอิมอิม
เอ้ยหนูอิมอิมชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านเตี๋ยวอิมหน้าตรงซอยสี่อร่อย
จริงๆแล้วการเปลี่ยนชื่อของคุณเนี่ยมันเป็นข้อมันเป็นมันเป็นชื่อบังคับนะเพราะธรรมดาที่เฮ้ยไออิม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หันมาก็เป็นหนูอิม
อ๋อหนูอิม
ข้างนอกเขาตอบว่าคุณหนูอิมอิม
คุณหนูอิม
ตั้งใจ
ครับ อ่ะจากทางบ้านครับผมคุณเฟรชนะครับผมสมัครมาทางไหนครับ
อ่าทางอีเมลค่ะ
ทางอีเมลนะครับแล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เรียนเนติบัณฑิตไทยค่ะ
ก็จะเป็นนักกฎหมายยังเรียนอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรครับคุณอิมครับ
อะไรว่าตัวน้อยน่ารักสวยดีค่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่นะเมื่อกี้หน้าแบบ อย่างนี้เลยเออ
อ่ะมาถึงคุณต้อมครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ทำรีสอร์ทอยู่ที่เมืองกาญค่ะ
เป็นรีสอร์ทรีสอร์ทสไตล์ไหนครับ
เออเป็นบูติกเล็กๆอะค่ะอยู่ริมน้ำค่ะ
มีล่องแพไหมครับ
อ่ะฮะ
มีล่องแพไหม
ล่องไปเลยได้ค่ะ
ผมจะเหมาให้หนูอิ่ม
ที่ที่กาญนี่ก็มีอาหารป่าเยอะ
เยอะค่ะเยอะที่แปลกๆก็จะมี ตะกรวด ต้มยำอึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ยำแย่ย่างใบมะกอก
อันนี้อันนี้เป็น main course ที่รีสอร์ท
เป็น main course
วันนี้ครับผมอาหารที่เราจะทำนี่ก็เป็นเรื่องของอาหารไทยที่เอามาดัดแปลง ผมเชื่อว่าต้องอร่อยแน่นอนไปพบเขาเลยครับเชฟรับเชิญครับวันนี้เชฟอาร์ตครับ สวัสดีครับเชฟอาร์ตครับผมเห็นบอกว่าเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณอาหารไทยดัดแปลงใช่ไหมครับยังไงครับมันใช้อะไรครับตรงนี้
ใช่ครับ ไทยอิตาเลียนผสมกัน
ไทยอิตาเลียนผสมกัน
ครับผมก็จะเป็นเอ่อเป็น seafood meatball แกงซอสแกงเขียวหวานอบชีสครับ
ซีฟู้ด meatball ซอสแกงเขียวหวานอบชีส
และวัตถุดิบสำคัญสำหรับเมนูก็มีดังนี้ครับ เนื้อกุ้งสับหมูสับเนื้อปูพาเมซานชีสวิปปิ้งครีมไข่ไก่เนยจืดนมสดจืดพริกแกงเขียวหวานมะเขือม่วงมอสซาเรลล่าชีส
หัวหน้าทีมว่าไง
วันนี้ผมแหมนี่ผู้สตรีสองคนผู้หญิงสองคนไปจอนลุย
เชิญนะ แล้วตอนนี้นะครับคุณเฟรชคุณต้อม
ต้อมละกันค่ะ
นะอยากโชว์นะอ่าเชิญคุณต้อมครับ อ่าง่ายๆเลยนะครับผมเชฟทำอะไรเราทำตามโอเคไปได้เลยครับ
ด้วยมะเขือม่วง
มะเขือม่วงนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็หั่นพอเป็นพิธีนะครับนิดนึง
ก็คือหั่นเป็นลูกเต๋าเล็ก
ๆเป็นลูกเต๋าเล็กๆครับมะเขือนะครับแล้ว
มีกระชาย
ครับผม นิด
เชฟเชฟเชฟทำอาหารทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ทำทุกวันครับ
และเชฟมีแฟนหรือยัง
ไปอยู่บ้านเขาไป
ยังไม่มีครับผมแต่ว่าขาดคนล้างจานที่บ้านไอ้ที่ร้าน
ตอนนี้ก็คือก็ติดไฟติดเตาไว้เลยนะครับใช้หม้อสเตนเลสเล็กนะครับ
แล้วก็เราก็จะเริ่ม
เอาเครื่องแกงลงไปผัดนะครับผม
นะครับ ก็นิดหน่อยนะครับ
รวมประมาณสองทัพพีนะครับ
ครับผม
ตาลน้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนึงนะครับ
ก็
ใส่มะเขือม่วงใส่กระชาย
ม่วงกระชายเสร็จปุ๊บเราเราก็พักไว้ก่อนเลยโอเคไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆ
นิ้วค่ะ
โอ้ยโทษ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 อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วเดี๋ยวจุดให้จุดให้จุดให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมผิดไปแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ก็จะมาทำ meatball แล้วครับผมหมูสับลงไปแล้วนะ
ละ meatball ก็คือหมูสับ
นะครับเลยนะครับตามด้วยกุ้ง
กุ้งแล้วก็เอาเนื้อปูออกมาสับนิดนึง
ไม่ต้องสุกยังครับเนี่ย
สุกแล้วครับเป็นหนึ่ง
ใส่ไข่หนึ่งฟองนะ
จอนใส่ไข่หนึ่งฟองจอน
ผมซอยหอมใหญ่นะครับครึ่งลูกนะครับ
ปั๊บ
ใส่แล้วแล้วก็กระเทียม
กระเทียมแล้วก็ใส่ชีสลงไปบ้างแล้วนะครับ
ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับให้มันเหนียว
ครับ
คุณจอนคะไม่
เฮ้ย
ด้วย
ทำไงเนี่ยเติมนม
เวลาจะปั้นนะครับเวลาจะปั้นมีทบอลนะครับเอามือไปแตะน้ำนิดนึงนะครับอย่าเยอะมากเดี๋ยว
จะได้ไม่เหนียวติดมือ
แล้วมันจะได้ไม่ติดมือ เราก็ทอดพอไม่ต้องไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับ
เพราะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบใช่ไหม
ไปอบอีกเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะ overcook นะครับ
โอ้หลายขั้นตอนเนาะ
นี่เรารอ meatball สุกนะครับเราก็ใส่จานแล้วก็เอาซอสราดแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสครับเราก็หักหักเข้าไปครับโรยโรยเสร็จปุ๊บก็พาร์เมซานชีสอีกหนึ่งที
อันนี้น่าจะอบประมาณเท่าไหร่ฮะเจ็ดนาทีได้ฮะเจ็ด
ประมาณ
นาที
ใช่ครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีแล้วแต่แล้วแต่ไฟนะครับ
ครับ
นี้เลยปะ
โอ้ยได้แล้ว
ระวังอย่าโดนจานนะครับก็มีอันนี้แต่งจานนิดนึงนะครับ
พริกโรยสวย อ่ะ เป็นว่าเรียบร้อยใช่ไหมฮะเชฟครับ
ครับผม
สวยสวยน่ากินน่ากินน่ากิน
ซีฟู้ดมีทบอลซอสแกงเขียวหวานอบชีส เนื้อหมู กุ้งและปูเขาเครื่องแกงเขียวหวานปั้นเป็นก้อนทอดให้สีเหลืองทองพร้อมราดครีมชีสอบจนสุกหอมถือเป็นเมนูรสเลิศที่ปรุงแต่งความอร่อยได้อย่างลงตัว
เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมตอนนี้จานร้อนมากนะครับผมต้องระวังอย่าไปจับนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้ทางคุณจอกับคุณต้อมทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นประจำสัปดาห์นี้ครับ ซีฟู้ดมีทบอลแกงเขียวหวานอบชีสเริ่มจากของเชฟก่อนเลย
ของเชฟเนี่ยผมบอกเลยว่ารสชาติเนี่ย มันเข้ากันทุกอย่างมันมีทุกรสชาติมีทั้งเผ็ดหวานเค็มรสชาติมันเข้ากันหมดเลยครับอร่อยมากครับ
อยากจะบอกว่า อิมเจอพ่อของลูกแล้ว
เจอใครนะ
เจอพ่อของลูก
แล้วที่ผ่านมาล่ะ
อันนั้นประสบการณ์ อร่อยมากนี่คือแบบมันกลมกล่อมมันนวลลิ้นมันแบบละมุนมากเลยค่ะ
อ่ะเสร็จไปแล้วนะครับของเชฟตอนนี้มาเริ่มที่ของน้องจอนก่อนครับ ของคุณต้อมครับผมคุณเฟรชครับเริ่มตักแบ่งได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะมาดูกันแล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นนะครับผมจากโรงเรียนกระทะเหล็กในวันนี้นะครับอ่าน้องเฟรชครับให้กับใครครับคะแนน
ให้พี่ต้อมค่ะ
พลิกล็อก
พลิกล็อกมาก
พลิกล็อกมากครับอ่ะดูดูใจคนนี้สิคุณอิมคุณยังไง
ให้อาจารย์ไปเลย
น้องเกรซครับ
เกรซให้พี่ต้อมค่ะ
พี่บอล
ผมให้คุณครับ
แสดงว่าวันนี้นะครับผมนักเรียนดีเด่นของเราก็ได้แก่คุณต้อมครับ และก็ต้องขอบคุณเชฟอาร์ตมากนะครับเดี๋ยวไว้มาใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ ผ่านไปแล้วนะครับผมอีกเมนูหนึ่งนะครับผมที่สนุกแล้วก็ทำกันง่ายๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับแฟนๆครับสมัครกันเข้ามาทาง Facebook นะครับและวัตถุดิบทั้งหมดวันนี้ก็เช่นเคยครับมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปครับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ